สวัสดีครับ ผมคมกิจเขียนนินนะครับ จะมานำเสนอหัวข้อที่ 3 นะครับ รายละเอียดของสินค้าและบริการนะครับ สินค้าที่1นะครับ ชื่อว่าหมูไม้เล็กนะครับ คำเรียกติดปากก็จะเป็นหมูไม้เล็กนะครับ ราคา 5 บาท ลักษณะของสินค้านะครับ ก็จะเป็นไม้เล็กสูตรดั้งเดิมนะครับ ลักษณะโดยรวมก็จะเป็นหมูทั้งไม้นะครับผม ขนาดพอดีคำครับผม อิ่มกำลังพอดีครับผม ส่วนสินค้าที่2นะครับ จะชื่อว่าหมูบดนะครับ คำเรียกติดปากก็จะเป็นหมูปิ้งนมสดนะครับ ราคา 12 บาท รายละเอียดนะครับ จะเป็นหมูบดผสมกับมันหมูนะครับ หมักด้วยนมสดนะครับ มีความนุ่ม มีรสชาติของนมสด เนื้อนุ่ม ทานง่าย แล้วก็ไม่ติดฟันครับผม ส่วนสินค้าที่4นะครับ จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ จะมี2ข้าวเหนียวนะครับ 2ชนิดนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ห่อละ6 บาทนะครับ ทั้งสองนะครับ ส่วนรายละเอียดของสินค้าครับ ข้าวเหนียวขาวนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวเนื้องูนะครับ เป็นสายพันธุ์ของชาวพื้นเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ถูกขนานนามว่าเป็นราชาของข้าวเหนียวทั้งหมดนะครับ ลักษณะเด่นนะครับ เมื่อหุงสุกนะครับ ข้าวจะนุ่มไม่ติดฟันแล้วก็ไม่เละนะครับ ส่วนข้าวเหนียวดำนะครับ หรือข้าวเหนียวสีนิลนะครับ จะมีสารเอนโทไซด์นะครับ ยานินนะครับ มีประสิทธิภาพในการต้านทานอนุมูลอิสระนะครับ จากธรรมชาตินะครับผม ส่วนสินค้าที่6นะครับ จะชื่อว่าหมูไม้ธงนะครับ คำเรียกติดปากคือหมูไม้ใหญ่ครับผม ราคาจะอยู่ที่ 15 บาทต่อชิ้นนะครับ รายละเอียดนะครับ ไม้ใหญ่กว่าไม้ที่เป็นรูปธงนะครับ ลักษณะโดยรวมจะเป็นหมูชิ้นสลับกับมันหมูนะครับ ขนาดจุใจอิ่มกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม สินค้าที่7นะครับ จะชื่อว่าหมูพริกไทยดำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 15 บาทนะครับ รายละเอียดของสินค้านะครับ หมูพริกไทยเนี่ยครับ จะมีรสชาติจัดจ้าน เนื้อหมูมีความเผ็ดร้อน และมีคุณประโยชน์นะครับ จากพริกไทยดำนะครับ รสชาติที่เผ็ดร้อนนะครับ จะถูกใจท่านที่ทานสายเผ็ดนะครับ ส่วนสินค้าที่8นะครับ จะชื่อว่าหมูหม่าล่านะครับ แค่ชื่อก็เผ็ดแล้วครับ ราคาจะอยู่ที่ 15 บาทนะครับ รายละเอียดของสินค้านะครับ หมูหม่าล่าจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนชาลิ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นเนื้อหมูรสเผ็ดจัดจ้านนะครับ ถูกใจท่านที่ทานสายเผ็ดนะครับ สามารถแก้เลี่ยนได้อย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ